โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ วันนี้มาติดตามกันเรื่องของการทานอาหารเสริมนะ ซึ่งตอนนี้โอ้โหขายเยอะมาก ไปช่องทางไหนไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ ตามโทรทัศน์วิทยุนะ สื่อออนไลน์ทั้งหลายนะคะ ก็จะมีการโฆษณาเชิญชวนให้กินอาหารเสริมนู้น เป็นสมุนไพรนี้ เป็นวิตามินนั้นนู้นนี้ โอ้โหกินกันว่ากินยาเยอะแล้วนี่อาจจะกินอาหารเสริมมากกว่าอาหารด้วยซ้ำไปนะ กินกันเป็นกำๆนี่นะคะ เพราะว่าอยากจะดูแลสุขภาพ ซึ่งก็ไม่ผิด คนเราสมัยนี้เราห่วงใยสุขภาพเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าเราต้องห่วงใยอย่างถูกวิธีด้วย ประหยัด ปลอดภัย และได้ประโยชน์จริงๆ อันนี้เป็นหลักการสำคัญในการดูแลสุขภาพ และการจะหาอาหารเสริมทานมันต้องมีหลักคิดที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาขอความรู้กันนะคะ จากท่านรองศาสตราจารย์เภสัชกร ดรบดินทร์ติวสุวรรณนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาอาหารและเภสัชเคมีจากคณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์นี่แหละมาให้คำแนะนำกับพวกเราสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้อาจารย์ตอนนี้ธุรกิจอาหารเสริมใหญ่มาก จริงๆไม่ใช่ใหญ่เฉพาะในประเทศไทยนะอาจารย์
ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกเป็นตลาดที่เติบโต
ถูกต้อง
น่าจะโตกว่าอุตสาหกรรมอื่นใดในโลกนี้เนาะอาจารย์
ใช่ผม ครับ
มันใหญ่มากจนไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีเอาเป็นเริ่มว่าหลักคิดก่อนกันละกันนะคะอาจารย์
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราต้องการดูแลสุขภาพ และมีคนมาแนะนำว่าอันนั้นดีอันนี้ดีให้เราซื้อนู่นนี่นั่นเนี่ย เราควรจะเริ่มต้นวิธีคิด
อ่ะ
กับสิ่งเหล่านี้อย่างไร
ข้อหนึ่งก่อน ผมว่าทุกคนต้องตั้งสติก่อนว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรืออาหารเสริมที่เราเรียกกันเนี่ย มันคืออาหาร
ไม่ใช่ยา
อาหารคืออาหาร เพราะฉะนั้นอาหารคืออะไร
อาหารคืออาหาร
ค้ำจุนทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้
อาถูกค่ะ
ถูกไหมฮะเพียงแต่อาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ย มันมีความต่างจากอาหารที่เรากินเป็นแป้ง เป็นเม็ด เป็นเส้น เป็นหมูเนื้อเนื้ออย่างเงี้ยมันเป็นรูปแบบแปลกๆ
ค่ะ ค่ะ
เช่น เป็นแคปซูล เป็นเม็ด เขาเรียกว่ามันไม่ปกติอะ มันเป็นรูปแบบที่แปลกไปจากที่อาหารที่มนุษย์คนเรากินทั่วไป
ทั่วทั่วไป อาๆ
เพราะฉะนั้น มันก็ไม่ทำหน้าที่โดยหลักการมันทำหน้าที่ไม่ได้ต่างจากอาหาร เพราะมันคืออาหาร
อ๋อ มิน่าถึงต้องกินแคปซูลที ห้าหกสิบ เม็ดเลยอิ่มเป็นอาหารว่าอาหาร
มันคืออาหาร
เป็นกินแทนข้าวเลย
แล้ว คนส่วนใหญ่เนี่ยกินเข้าไปเพื่อหวังผลทางสุขภาพใช่ไหมครับอ่ะ
<laughs> ใช่ ค่ะ
นั่นคือหนึ่งอาหาร
เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเป็นอาหารอันที่สองคือหวังผลทางสุขภาพ
เป็นอาหาร ใช่ คราวนี้เราต้องเข้าใจว่ามันไม่มีอาหารเสริมไหนหรอกว่าโดยกฎหมายบอกว่าให้รักษาโรคนู้นโรคนี้ป้องกันโรคนี้ทำไม่ได้นะครับ
เพราะมันไม่ใช่ยา
เพราะมันไม่ใช่ยายาเท่านั้นที่จะรักษาป้องกันนะครับ
อา ค่ะ
บรรเทาบำบัดได้โรคได้ แต่ว่า
ค่ะ อาไม่ใช่
อาหารไม่ได้ทำแค่ค้ำจุนให้เรามีชีวิตเป็นปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแบบนี้แล้วผมว่าความโลภทางสุขภาพจะน้อย <laughs> ใช่หายไปหน่อยนึง
ค่ะ ความหวังความ ความหวังอาๆ
นะฮะว่าเราจะแก้โรคนู้นโรคนี้จากอาหารไม่ได้นะครับ
ๆ ๆ
เพียงแต่ว่าถ้าเราขาดอะไรบางอย่างเราอาจจะเกิดโรคได้ ประเด็นที่สองเนี่ยผมว่าภาวะร่างกายเราไม่เหมือนกันเนอะผมกับพี่หญิงที่นั่งอยู่ตรงนี้เราก็อาจจะมีสภาวะร่างกายที่ไม่เหมือนกันเรามีโรคประจำตัวไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ไม่เหมือนกันอา
เรามียาที่อาจจะต้องทานเป็นประจำไม่เหมือนกัน คราวนี้ไอ้สิ่งที่บอกเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยบางทีเนี่ยบางครั้งมันมีการใส่ สารบางอย่างเข้าไปอาจจะเป็นสารอาหารบางอย่างที่มันมากกว่าปกติแล้วมันอาจจะไปตีกับยาตีกับโรคที่เราเป็นบางการอาจจะมีการใส่สารสกัดสมุนไพรบางอย่างที่ไปตีเราเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์บางอย่างที่เหมาะกับท่านหนึ่งอาจจะไม่เหมาะอีกหรอกใช่
ค่ะ อา อืม คนนี้อาจจะไม่เหมาะกับอีกคนหนึ่งอา
นะครับ ประเด็นที่สามผมว่าต้องเรียนอันนี้เข้าใจยากนึงแต่ลองลองคิดตาม เวลาเข้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยด้วยกฎหมายอันนี้ทั่วโลกเหมือนกันหมดนะฮะรวมทั้งประเทศไทยด้วยคือ
ค่ะ
ความเขาเรียกอะไรกฎกติกากฎหมายเนี่ยไม่ได้บังคับเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างแบบสตริกมาก
ค่ะ
เวลาอุตสาหกรรมยาไม่เหมือนยายาจะผลิตนี่ต้องหนึ่ง
ไม่เหมือนยาไม่เหมือนยา
สอง สาม สี่แล้วต้องมีการระบบการควบคุมภาพแน่นหนาแต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่อนข้างหลวมคือเขาเน้นว่าหนึ่งขออย่าให้ใครตายขอให้มีความปลอดภัยไว้ก่อน
อาปลอดภัยอาปลอดภัย
จะมีเท่าไหร่
อืม จะมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ไม่เป็นไรอา
ผม อีกเรื่องหนึ่ง ใส่เข้าไปไหมเท่านู้นมิลลิกรัมที่มีการอาจจะใส่อะแต่
ๆมันปริมาณได้อะไร
อยู่ได้กี่เดือนไม่รู้
อา
เข้าใจไหมมันจะมีปัญหาว่าเขาอาจจะใส่แต่ปีนึงอาจจะหายไปแล้วก็ได้ด้วยความที่ไม่คงตัวอะไรต่างๆมันมีอ่ะยกตัวอย่างวันนี้เรามีน้ำวิตามินไม่รู้พูดเงี้ยจะเห็นว่าของบางอย่างไม่ได้คงตัวถามว่าเขาใส่ไหมเขาคงใส่อะแต่ถามว่ามันจะเหลือถึงเราแค่ไหนตอนเราดื่มอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ อาค่ะ ๆๆ อ้าวแล้ววันหมดอายุอะไรมันไม่ เขาไม่ไม่พิสูจน์เหรอคะอาจารย์?
มันมันคงมีอะครับมันคงมีแต่ว่าเอาเก็บที่ไหนบางทีรถขนส่งเพราะฉะนั้นนั่นคือการกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใหญ่คิดว่า
จริง โดนแดดมา
เพราะฉะนั้นจะหวังว่ามันจะได้วิตามินซีจากน้ำวิตามินซีหรือได้วิตามินจากการกินเม็ดนี้ไหมอย่าไปคิดอย่างนั้นมันคืออาหารได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ความร้อน โอ๊ยแต่ราคามันไม่ได้เป็นอาหารธรรมดา
เพราะผมมองว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นสินค้า luxury นะซึ่งเราซื้อวิตามินซีที่เป็นยาเผลอๆถูกกว่าวิตามินซีที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยซ้ำแล้วคุณภาพที่ได้จากยากับคุณภาพที่ได้จากผลิตภัณฑ์เสริมก็ต่างกันเพราะความควบคุมการผลิตต่างๆกันเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าต้องการอะไร
ค่ะ ก็จริง อา เพราะฉะนั้นต้องทำใจเลยว่า คุณอย่าไปคาดหวังว่าทานอาหารเสริมแล้วจะหายจากโรค
ไม่
เช่น เป็นเบาหวาน กินอาหารเสริมตัวนี้หายเบาหวานหายตับ
ไม่มีทาง
หายไต หายโรคหัวใจหายมะเร็งเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ ใช่
อันที่ สอง คือความปลอดภัยอะได้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่า
ถ้าเขาทำอย่างถูกกฎหมายนะแล้วเขาทำอย่างจิตใจที่ดีวันนี้มัน
ที่จะ
<laughs> เอาวันนี้มันมีผลิตภัณฑ์มันมีผลิตภัณฑ์มันมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเคลมลดน้ำหนักแล้วก็ตายคาเตียงก็มีถูกไหมฮะมันมีที่เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
ทำอย่างจิตใจที่ดีเราจะรู้ไหมเนี่ย เออ
แล้วก็มีปัญหา
เออ จริง หัวใจวายไปเลยก็มี
มันเยอะแยะไปหมดมันเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นมันมีคนที่กลุ่มหนึ่งที่ไม่ดีไม่ดีอะทำอะไรแบบนี้
มัน มันจะทำยังไง ความคาดหวังจากคนเนาะ การทานอาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ย คนคาดหวังว่าอย่างน้อยมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลง ทีนี้ไอ้คนทำเนาะ ถ้าสมมุติจะทำแบบธรรมชาติน่ะ
มันช้าไง
เรอ ถูก
อ่า
เขาก็จะยัดอะไรเข้าไป
ที่มันเห็นเดี๋ยวนี้
ถูก
ถูกมันมักจะมากับคำคำเชิญชวนหรือเคลมมันจะมากับเคลม
อาๆ Overclaim
overclaim ว่าเอ้ยกินแล้ว you จะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วถ้ามันมาเคลมในเชิงที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงทางสรีระชัดเจนเช่นจะเพิ่มสมรรถภาพทางเพศจะช่วยในเรื่องของลดน้ำตาลในเลือดอะไรอ่ะบอกไปเลยไอ้พวกนี้มีสิทธิ์
Fake
มั่ว
มั่ว
ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าเออยี่ห้อนี้ไม่น่าไว้ใจเพราะถ้ามันทำได้จริงแสดงว่าต้องใส่อะไรมากกว่าที่มันเขียนแน่นอน
เออ ไม่ แล้วมันจะอันตรายไหมอาจารย์?
บางคนก็มันถึงได้มีเคสตายบ้างไงครับนะครับแล้วมันอันตรายจริงๆนี่คือยังไม่คิดแค่ว่าถ้ากินแล้วผอมเนี่ยพี่มีอะไรมั่งมีใครมั่งที่กินแล้วผอมไม่ซื้อ
อื ม เออกินแล้วผอม เออ
แล้วมันก็เห็นจริงนะมันก็จะมีเรื่องของการเบื่ออาหารจริงมันมีเพราะมันมีการใส่ยาบางอย่างที่มัน
เออ เออ ทำให้ไม่อยากอาหารมันไปกด
ถูก
อะไรนะระบบประสาทอ่าอืม
ระบบประสาทส่วนกลางซึ่ง ยาหลายตัวที่เขามาใช้ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นยาที่ถูกแบนไปอดีตเคยใช้แล้วมันรู้ว่าอ้าวมันอันตรายถึงหัวใจมันมีปัญหาต่อทางสมองมันมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดเขาถึงได้
ไม่
ถอนออกจากการเป็นยา
ออกจากยาอ๋อ
แต่คนก็ดันเอาพวกนี้มาแอบใส่ใช่วันนี้ถามว่ามียาที่รักษาเรื่องโรคอ้วนอะไรมันมีนะครับแต่ว่าเราต้องอยู่ในการดูแลผู้เชี่ยวชาญ
ไปเป็นอาหารเสริม อืม ใช่ใช่เพราะมันมันกระทบต่อฮอร์โมนกระทบนู่นนี่นั่นโน้นตับไต
หลายระบบใช่ ใช่ หลายระบบถ้าเราเป็นโรคจริงเรามีความรู้สึกเราอ้วนเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพเราปรึกษามันมีทางออกของแต่ละคนไม่เหมือนกันโดยเข้าทาง
ใดๆ อืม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 
channel ที่ถูกต้อง
แต่ทีนี้คาดหวังว่าเอาไว้ดูแลสุขภาพป้องกันอ่ะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมาถามอาจารย์ว่าอาหารเสริมเนี่ยจริงๆมันมีฤทธิ์ถึงการป้องกันได้หรือเปล่าแม้ว่ามันจะไม่ใช่ยากินแล้วไม่เป็นอันนั้นกินแล้ว ภูมิขึ้นกินแล้ว anti aging อะไรใดๆพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการชีวิตชีวากับอาจารย์ดรบดินทร์กันต่อค่ะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา